นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จิตติ จิตติ จิตตา จิตตัง มิตตะมิตติ เอหิมะมะ อุปคุตโต จะมหาเถโร นานาปาระ มิระสัมมะ นะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ มหาเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะทุกขัง มหาลาภัง สัพพะโกพัง วินัสสันติ ภะวันตุเม จิตติ จิตติ จิตตา จิตตัง มิตตะมิตติ เอหิมะมะ อุปคุตโต จะมหาเถโร นานาปาระ มิระสัมมะ นะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ มหาเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะทุกขัง มหาลาภัง สัพพะโกพัง วินัสสันติ ภะวันตุเม จิตติ จิตติ จิตตา จิตตัง มิตตะมิตติ เอหิมะมะ อุปคุตโต จะมหาเถโร นานาปาระ มิระสัมมะ นะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ มหาเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะทุกขัง มหาลาภัง สัพพะโกพัง วินัสสันติ ภะวันตุเม จิตติ จิตติ จิตตา จิตตัง มิตตะมิตติ เอหิมะมะ อุปคุตโต จะมหาเถโร นานาปาระ มิระสัมมะ นะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ มหาเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะทุกขัง มหาลาภัง สัพพะโกพัง วินัสสันติ ภะวันตุเม จิตติ จิตติ จิตตา จิตตัง มิตตะมิตติ เอหิมะมะ อุปคุตโต จะมหาเถโร นานาปาระ มิระสัมมะ นะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ มหาเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะทุกขัง มหาลาภัง สัพพะโกพัง วินัสสันติ ภะวันตุเม จิตติ จิตติ จิตตา จิตตัง มิตตะมิตติ เอหิมะมะ อุปคุตโต จะมหาเถโร นานาปาระ มิระสัมมะ นะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ มหาเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะทุกขัง มหาลาภัง สัพพะโกพัง วินัสสันติ ภะวันตุเม จิตติ จิตติ จิตตา จิตตัง มิตตะมิตติ เอหิมะมะ อุปคุตโต จะมหาเถโร นานาปาระ มิระสัมมะ นะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ มหาเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะทุกขัง มหาลาภัง สัพพะโกพัง วินัสสันติ ภะวันตุเม จิตติ จิตติ จิตตา จิตตัง มิตตะมิตติ เอหิมะมะ อุปคุตโต จะมหาเถโร นานาปาระ มิระสัมมะ นะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ มหาเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะทุกขัง มหาลาภัง สัพพะโกพัง วินัสสันติ ภะวันตุเม จิตติ จิตติ จิตตา จิตตัง มิตตะมิตติ เอหิมะมะ อุปคุตโต จะมหาเถโร นานาปาระ มิระสัมมะ นะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ มหาเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะทุกขัง มหาลาภัง สัพพะโกพัง วินัสสันติ ภะวันตุเม